สวัสดีครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ครับพี่น้อง สิพาพี่น้องเนาะครับเนาะมาเบิ่งมาชม ในค่ำคืนนี้ครับ เป็นค่ำคืนแห่งความสวยงาม ประเพณี ลอยกระทง นะครับซึ่งมื้อนี้ครับ ขึ้นสิบห้าค่ำ พระจันทร์เต็มดวง กับสิพาพี่น้องมาเอาบรรยากาศงานลอยกระทงครับพี่น้องครับ แต่ว่างานลอยกระทงมื้อนี้ที่ผมพาพี่น้อง มาเบิ่งมาชมเนี่ย สิเป็น งานลอยกระทงวันลอยกระทงที่แตกต่างจากที่อื่นครับ และก็ เป็นงานลอยกระทงที่หาเบิ่งได้ยากอีหลีครับพี่น้อง นี่แหละครับ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องทุกคน ได้เบิ่งได้แย่งได้ชมไปนำกันครับ ลอยกระทงที่ว่าครับพี่น้อง สร้างครับพี่น้องสร้าง นะครับบรรดาช้างเชือกใหญ่ๆเลย นะครับบ่ว่าสิเป็นช้างพายแม่พัง นะครับลูกช้างครับ มาลอยกระทงครับ เนี่ยครับพี่น้องเห็นบ่ครับ บรรยากาศในค่ำคืนวันนี้ นะบรรยากาศงานลอยกระทง มาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วครับ นะครับมาเบิ่งบรรยากาศ งานวันลอยกระทง ที่น่าตื่นเต้นสุดๆหาดูหาชมได้ยากยิ่งครับพี่น้องครับ นะครับที่เพิ่นเอาช้างครับ มาร่วมลอยกระทงในค่ำคืนนี้ครับ เบิ่งครับพี่น้อง ดูบรรยากาศ เห็นไหมครับ สร้างหลายเชือกเลยครับ นะมาร่วมงานลอยกระทงพร้อมกับลอยกระทงพร้อมครับ เนี่ยครับประเพณี นะครับลอยกระทงบ้านเฮาครับพี่น้องเบิ่งครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนเนาะครับเนาะ กะสิบ่เคยเห็นปานใดนะครับ หรือว่าหาเบิ่งยากหาดูหาชมได้ยากมากๆที่จะได้เห็น ช้าง มาลอยกระทง นี่แหละครับ ช้างลอยกระทงในวันลอยกระทง นะครับซึ่งเป็นประเพณี อันเก่าแก่สืบมานะครับจนฮอดปัจจุบันนี้ครับ ขึ้นสิบห้าค่ำ นะครับเนาะ พระจันทร์เต็มดวง นะครับเป็นวันลอยกระทง เบิ่งครับพี่น้องเห็นบ่ครับช้างเพิ่นกำลังเตรียมโตครับ สินำกระทง มาลอย ในค่ำคืนนี้ครับ เบิ่งชมไปนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ฉลาดอีหลีครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งครับ ฉลาดมากๆหาดูหาชม ผมเชื่อว่าเป็นงานที่หาเบิ่งหาชมได้ยากอีหลีครับพี่น้องเพราะว่าบ่มีหม่องใดที่ไหนนะครับ ที่สามารถ นำช้างนะครับมาลอยกระทง ให้ได้เบิ่งแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เอางวงมาดูดน้ำพ่นออกไปครับ โอ้โห สวยงามมากๆนะครับ เป็นที่น่าชื่นชมนะครับเป็นที่น่าชื่นชมสุดๆเลยครับเห็นถึงความน่ารักความเฉลียวฉลาดของบรรดาช้างครับบ่ว่าสิเป็นช้างพลายแม่พังนะครับลูกช้างนะครับที่มาร่วมงานในมื้อนี้ครับนะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็มีความสามารถเก่งฉลาดมากๆเลยครับ เบิ่งไปนำกันครับพี่น้องในงานค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นงานที่สวยงามมากๆครับสวยงามมากๆเลยเบิ่งครับบรรดาช้างมาร่วมงานลอยกระทงเฮาก็สิได้เบิ่งได้เห็นช้างลอยกระทงครับซึ่งเป็นภาพอันน่าประทับใจอย่างยิ่งเลยหาดูหาชมได้ยากยิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งไปนำกันครับนี่แหละครับช้างลอยกระทงนะครับไม่มีที่ไหนนะครับไม่มีที่ไหนทำได้แบบนี้เลยนะครับเบิ่งครับพี่น้องความเฉลียวฉลาดความน่ารักของบรรดาช้างกำลังสิลอยครับพี่น้องกำลังสิลอยมาเบิ่งว่าช้างเพิ่นสิลอยกระทงแบบใดครับก็มีการจุดพลุนะครับเนาะจุดพลุจุดดอกไม้ไฟครับนะครับสวยงามมากๆเลยนี่แหละครับเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวสักครู่บรรดาช้างก็จะได้ลอยกระทงแล้วให้เพิ่นจุดอ่าบั้งไฟนะครับจุดพลุให้เสร็จสิ้นซะก่อนครับให้เสร็จสิ้นซะก่อนนะครับเนาะก็สิได้อ่าลงมาลอยกระทงซึ่งตอนนี้ก็เตรียมนะครับเตรียมกระทงไว้แล้วนะเฮามาเบิ่งบรรยากาศเบิ่งภาพอันน่ารักนะครับที่หาเบิ่งหาชมได้ยากที่สุดครับนะผมเชื่อหลายๆครับพี่น้องครับว่าบ่มีที่ใดบ่มีหม่องใดนะครับสิได้เฮ็ดได้ขนาดนี้ครับเอาช้างครับเอาช้างมาลอยกระทงมาแล้วครับพี่น้องเบิ่งๆครับเห็นบ่ครับเนี่ยครับเอางวงเนาะครับเนาะเอางวงเนี่ยฮะเอางวงจับกระทงครับเนี่ยครับเอางวงจับกระทงแล้วก็วางลงในน้ำครับพี่น้องเห็นบ่ครับนะวางลงในน้ำพอวางแล้วพี่น้องเห็นบ่ครับพอวางกระทงแล้วก็ใส่งวงครับกวักน้ำให้เป็นคลื่นเพื่อที่จะให้กระทงเนี่ยลอยไปกลางน้ำครับพี่น้องโอ้โห นะครับฉลาดมากๆครับฉลาดมากๆเลย นะครับ พ่อสร้างเนาะครับ เอาง่วงกวักน้ำเฮ็ดเป็นคลื่นกระทงกันลอยครับลอยมากลางน้ำกลางกลางน้ำเลยครับเห็นบ่ครับ นี่แหละครับหาดูหาชมได้ยากยิ่งมากๆครับพี่น้อง นะครับหาเบิ่งได้ยากอีหลีครับ ช้างลอยกระทงนะผมเชื่อว่าพี่น้องนะครับหลายๆคน อ่าก็ บ่เคยเห็นคือกันเนาะครับเนาะบ่เคยเห็นคือกัน นะครับมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสอันดีครับที่นำทุกคนเนาะครับเนาะ มาเบิ่งช้างลอยกระทงกันครับเห็นบ่ครับช้างก็ลอยกระทง นะครับเพิ่นก็จุด นะครับจุดไฟ นะครับเพิ่มความสวยงามนะครับเพิ่มความสวยงาม อีกรูปแบบหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ลอยกระทงนะครับช้างลอยกระทง นะครับเป็นประเพณีลอยกระทงวันลอยกระทง นะครับผมเชื่อว่าหาดูหาชมได้ยากยิ่งๆนะฮะยากยิ่งนะครับไม่มีที่ไหนทำอีกแล้วครับ ช้างมาลอยกระทงเนื่องในวันลอยกระทงประเพณีดีๆที่สืบต่อกันมาครับ ครับผมมื้อนี้ก็ นะครับพาพี่น้องทุกผู้ทุกคนมาเบิ่งมาชมนะครับเนาะ นะครับวันลอยกระทง นะครับเพิ่นเอาช้างเนี่ยครับมาลอยกระทงสวยงามมากๆครับ